ตั้งแต่ป่วยมานะตั้งแต่เจอผลกระทบอะไรมาหลายๆอย่างทำให้รู้สึกได้เลยว่าเออว่าแม่งชีวิตเนี่ยมันก็สั้นนะที่เห็นนักคอมเสียเราพยายามทุกข์ทนเพื่อจะต้องได้อะไรมาแลกกับแลกกับอะไรที่ได้มาด้วยความทุกข์ทนอะไรเงี้ยก็เลยพอตอนออกพอออกมาหลังจากโควิดเปลี่ยนใหม่หมดเลยคิดแบบอะไรที่กูไม่มีความสุขกูจะไม่ทำ
อืม
คือเราอะช่วยนะช่วยช่วยเยอะด้วยแต่ว่าด้วยความเป็นคนที่ไม่ค่อยลงไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยลงเป็นคนแปลกนะบางทีเมียก็ชอบว่าแบบเออมันเป็นตัวอย่างที่ดีแต่เรามีความรู้สึกเวลาเราจะทำอะไรทำบุญหรือทำอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เออต้องไปบอกใครด้วยวะต้องไม่จำเป็นเลยวะอะไรอย่างเงี้ยที่คนเข้ามาว่าก็มีนะไม่เห็นช่วยอะไรสังคมก็ช่วยแต่ผมไม่ลงรูป ก็หนักเราไม่ได้ทำงานแต่เรายังโชคดีกว่าคนอื่นที่เรามีงาน เรามีงาน บ้างและงานเราค่อนข้างได้เงิน เยอะกว่า มันก็เลยแล้วเงินเก็บที่เราทำงานมาด้วยมันก็
อืม
ทำให้มันยังเขาเรียกว่าใช้คำว่ายังอยู่ได้
อืม
ยังอยู่ได้แต่นั้นทั้งนี้ทั้งนั้น ผลกระทบ มันไม่มีผลกระทบและมันมีผลกระทบแต่ที่มันมีผลกระทบก็คือ ที่บ้าน
อืม
น้องๆพนักงาน คนดูแลลูก คน นั่นคนนี่ หลานแม่ ค่าใช้จ่ายคน คนใช้ มีหมด แล้วต้อง
อืม
support อย่างนี้ตลอดเท่านั้นเงินที่เก็บมันก็จะถูก จ่ายไปโดยไม่มีรายรับ
อ
ตอนืนี้แต่ตัวนี้ยังโอเคแต่ตัวนี้ยังโอเค
ม
แต่พอมันเริ่มตอน แต่พอหลังจากนี้ไปถ้ามันนานๆเข้าอ่ะ มันก็จะถูก กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้น่าน่าจะเป็นผลกระทบแล้ว
อืม
เราไม่ออกไปทำงานด้วย ยังโชคดีว่าที่มี YouTube
อา
แล้วก็ยังมีลูกยังมีลูกค้าที่เขายังพอ เห็นศักยภาพช่องเราเขาก็ ให้สปอนเซอร์มาโดยที่ คอนเทนต์เราก็สามารถถ่ายในบ้าน ได้ยังโชคดีที่ว่าเราไม่ได้ถูกจำกัดคอนเทนต์ว่า คุณต้องทำแบบนี้คุณไปตรงนี้แต่ที่ไหนมีที่บอกว่าต้องออกไปข้างนอกไม่ไปเลือกที่ต้องอ่ะคนไหนเขารับได้ที่เราอยู่ในบ้านก็อยู่ในนะก็ได้ก็เอาแต่ใครที่ให้เราไปเสี่ยง
อืม อืม
เราไม่เอา
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ด้วยความที่ว่าเรายังมีเงินเก็บอ่ะ
อืม
เราก็ยังไม่ออกไปไหนก็ได้ แต่ถ้านึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะ ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่หาไปใช้ไปอ่ะ ก็คงต้องออกอ่ะ ทุกวันด้วยซ้ำมันมีเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันแต่ตอนนี้เราก็ก็ยังโอเคอ่ะ
อืม ค่าใช้จ่ายสำหรับลูกน้องเราทั้งหมดเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยเราต้องเลี้ยงลูกน้องกี่คนแล้วจ่ายเยอะขนาดไหน
ก็ล่าสุดนะ ล่าสุดก็จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอ่ะหกแสนบาท บางเดือนก็ไม่เยอะเท่านี้ แต่ก็ไล่ๆกันนี่แหละ
อืม อืม
ห้าบ้างหกบ้างท้อไหมเป็นคนส่วนตัวเป็นคนไม่ท้อกับอะไรอยู่แล้วนะเพราะ
อืม
ตั้งแต่ก่อนเรื่องโควิดมาชีวิตไม่เคยท้ออะไรอยู่แล้วเพราะเคยมันหลายๆเรื่องที่มันผ่านมากับชีวิตกว่าจะมาประสบความสำเร็จอ่ะก็เลยเป็นคนไม่คนไม่ท้อเป็นคน
อืม
เป็นคนไม่ถอยด้วย
อืม
เป็นคนไม่ถอยด้วยถ้าเรื่องความสำเร็จในชีวิตของตัวเองนะเพราะเราเชื่อว่าวันดีมันรออยู่แล้วแหละแต่ไม่รู้วันไหนนั่นเองมันเป็นเรื่องของ mindset ที่มันเปลี่ยนไปมากกว่าตั้งแต่ป่วยมานะตั้งแต่เจอผลกระทบอะไรมาหลายๆอย่างทำให้รู้สึกได้เลยว่าเออว่าแม่งชีวิตหนึ่งมันก็สั้นนะ
อืม อืม
บางทีเห็นนักคอมเสียเราพยายามทุกทนเพื่อจะต้องได้อะไรมาแลกกับแลกกับอะไรที่ได้มาด้วยความทุกข์ทนอะไรเงี้ยก็เลยพอตอนออกพอออกมาหลังจากโควิดเปลี่ยนใหม่หมดเลยคิดแบบอะไรที่กูไม่มีความสุขกูจะไม่ทำใครว่ากูเห็นแก่ตัวเชิญแต่แต่การแต่ความสุขของกูนะไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนเท่านั้นพอ
อืม อืม
งานรับเท่านี้พอได้หยุดงานบ้างเท่านี้พอทำในสิ่งที่รักบ้างเท่านี้พอรู้แล้วรู้ว่าตัวเองไปอยู่ตรงไหนแล้วต้องพยายามจะแข่งขันกับใครไม่เอาไม่ทำทำงานหกสิบเมื่อไหร่หรือถ้าห้าสิบโอเคแล้วจะหยุดทุกอย่างหมดลูกลูกทำงานหมดแล้วเมื่อไหร่จะหยุดทุกอย่างทั้งหมดจะไปอยู่ต่างจังหวัดแบบทำร้านกาแฟขายต้นไม้หรืออะไรก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกแฮปปี้อ่ะ
อืม
พอแล้วเพราะรู้สึกชีวิตมันสั้นมากอ่ะแต่เราสงสารคนอื่นไง
อืม
เรายังมีขนาดเรามีทุกอย่างเรายังรู้สึกไอ้นี่เลยอ่ะแล้วคนที่เขาไม่หาไปใช้ไปแล้วคนทุกข์ยากตอนนี้มันหนักกว่าเราเยอะเลยนะ
อืม
คือเราอ่ะช่วยนะช่วยช่วยเยอะด้วยแต่ว่าด้วยความเป็นคนที่ไม่ค่อยลงไม่ค่อยอะไรอ่ะไม่ค่อยลงเป็นคนแปลกนะบางทีเมียก็ชอบว่าแบบเออมันเป็นตัวอย่างที่ดีแต่เรามีความรู้สึกเวลาเราจะทำอะไรอ่ะทำบุญหรือทำอะไรก็แล้วแต่อันนี้คือความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ เออต้องไปบอกใครด้วยวะต้องไม่จำเป็นเลยวะ อะไรอย่างเงี้ย ทีคนเข้ามาว่าก็มีนะ
อืม
ไม่เห็นช่วยอะไรสังคม ก็ช่วยแต่ผมไม่ลงรูปขนาดพ่อตายผมมีรูปพ่อผมป่วยผมยังไม่เคยลงติดตาแกรมลงโซเชียลไป ไปบอก ความน่าสงสารของผมให้ใครรู้เพื่อให้คนมาเม้นแค่ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ผมก็อยู่กับตัวเองผมก็เป็นกำลังใจตัวเองได้คือทุกอย่างมันอยู่ใน ในสมองเลยเนี่ยภาพทุกอย่างมันอยู่ในหัวเราหมดแหละเราไม่ต้องไปแต่ก็แล้วแต่คนอันนี้ไม่คนแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ทำก็จับแจงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทุกครั้งที่มีคนมาว่าเราอย่างแบบอยากจะตอบโต้เขาไหมหรืออะไรอย่างนี้
เมื่อก่อนเป็นเดี๋ยวนี้เฉยๆมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขาด่าเราคือคนที่เขาไม่ได้ชอบเรานะ
อืม
คนที่ด่าเราคือคนไม่ชอบเราอันนี้แทงไปเลยจบ แล้วคิดถึงว่าคนรักเราก็มี
อืม
แล้วก็ สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำอ่ะถ้ามันเป็นสิ่งที่มันดีอ่ะไม่ต้องไปกลัวใครไม่เข้าใจหรอกมันไม่จำเป็นนะ มันไม่จำเป็นเลยอ่ะ คือยังไงเราก็ เรารู้ตัวเองว่าเราเราคิดดีอ่ะ เราคิดดีเราเราโอเคตรงนี้แล้วอ่ะ แค่แค่นั้นก็ ก็จบไม่ไม่ซีเรียสอะไรนะเจอใครไม่ถูกใจก็บล็อก บล็อกก็มันออกไปจากเพราะมันนี้มันเป็นพื้นที่เรา คนที่เขา รักเราเขาก็อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เดี๋ยวนี้เฉยๆมากอ่ะ
อืม
แต่ก็มีบางคนเรามีแต่มีก็อ่านแต่ก็บ่นกับตัวเองก็แค่ สุดท้ายก็คือเขาไม่ชอบเรา เขาไม่ชอบเรากับ เขาอยากให้เราทำในสิ่งที่เขาคิด แต่เขาไม่ใช่พ่อเราเราจะไปเชื่อเขาทำไม เราเชื่อคนที่แบบแม่เตือนเมียเตือนใครเตือนว่าเนี่ยคนนี้เขารักเราเขารักเราจริง แต่คนอื่นอะ วันเราดีเขาก็รักเราวันไหนเราไม่ดี เราต่ำต้อยเขาก็ไม่นี่เรามันก็เป็นค่านิยมอะเราเข้าใจ
อ่ะเห็นล่าสุดเหมือนจะทำบริษัท production ด้วย มันจุดเริ่มต้นมายังไงบ้างคะ
ครับ คือแจงอะเขาง้างมาตั้งนานแล้วแต่เราอะไม่ไม่ไม่เราไม่คนจะทำ production ได้ต้องเป็นคนที่ต้องเป็นเน็ตเป็นจริงๆอะแต่นี่ยังโชคดีว่ามันมีน้องน้องที่บริษัทแบบ เอฟ แปด production ด้วยแล้วบางทีเหมือนเราได้อุ้มอุ้มกันไปด้วยอะ อุ้มกันบินไปด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแจงก็จะเป็นคนรับ รับหน้าเสือมาแล้วก็มา จัดแจงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะคงจะซื้อกล้องมาให้เช่านู่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความคิดเขานะ
แล้วอันนี้คือจะเปิดเมื่อไหร่เอ่ย production อันนี้
อืมน่าจะหมดโควิดแหละ ดูถ้าน่าจะหมดโควิดหรือไม่อาจจะ
อืม
ช่วงนี้น่าจะยาก น่าจะหมดโควิด
อ่ะสุดท้ายอยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังท้อกำลังเหนื่อยอยู่นะตอนนี้หน่อย
ใช่ ก็ยังบอกนะ บางที ผมไม่เป็นคุณผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันผมแล้วผมรู้ว่ามันมีคนลำบากและลำบากมาก และลำบากมากที่สุดมันก็ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกเหนือจากคำว่าสู้ๆอ่ะแล้วก็ให้บุญใดมีก็ขอให้ทุกคนแบบ ปลอดภัยแล้วกันสุขภาพอย่างเดียวเพราะบางทีเงินมันก็สำคัญตอนเนี้ย
อืม
สุขภาพก็สำคัญทั้งสองอย่างเนี่ยก็ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแต่แล้วก็ถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปได้จริงๆนะข้อดีของมันอาจจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นเพราะเราเจอในจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและระวังตัวมากขึ้นแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่ทำได้ก็คือสู้ประคองชีวิตแล้วก็เอาตัวรอดให้อยู่ได้ แค่นั้นเอง